From the gritty reality of what went on outside.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นางจะพามาดอง แอปเปิล 3 รสนะคะ
I'm following the Penrhyn Quarry Railway as it progressed inland to the quarry itself.
เก็บแอปเปิลป่ามาจ้าแอปเปิลข้างทางนะคะ
For 161 years,
เราจะมา ดองแอปเปิล3 รสกันค่ะเพื่อนๆ
empty slate wagons trundled slowly up this short hill.
มาดูกันเลย ค่ะ
Alright, alright, alright. Okay,
ก็ทำการล้างแอปเปิลก่อนนะคะ
Alright, alright,
ล้างแอปเปิลให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ
In the world.
ก่อนอื่นเราก็ทำการล้างแอปเปิลก่อนนะคะเพื่อนๆ
There's only one thing to do.
ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ ล้างสักหน่อย
Let's go for it.
พวก
The quarry is so massive, there's a 3-mile track to reach the top of the zip line.
ปุ๋ยพวกอะไรออกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรา ก็ไปผึ่งไว้
I'm grabbing a lift with Tim Pennington,
นะคะ
who works for the new...
All the locals, I always used to travel with the engine driver.
นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ทำการต้ม
There was a driver on the engine,
น้ำดอง แอปเปิลกันนะคะ
so I used to travel in all the wagons.
กะเอาด้วย จ้ากะเอา
And there were three engines on the main line,
บ่มีสูตรตายตัวนะจ้าเนาะ
Blanche, Charles and Linda.
So the slate trains would go between the quarry and the port.
อันดับ แรกน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ เอาให้เข้มข้นเลยนะคะ
Often were they?
Every run, we used to call it,
เพราะว่า ดองแอปเปิลเราจะแซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ
had about 60 or 70 wagons.
แอปเปิลดองค่ะแอปเปิลดอง
Wales once produced 80% of all British slate.
แอปเปิลดองเราจะแซ่บ มาก
And in 1899, Penrhyn Quarry earned its owners £13.5 million in today's money.
ถ้าเครื่องถึงนะคะ ทุกอย่างนะคะ ในการทำกับข้าวถ้าเครื่องเราถึง มันจะอร่อย เวอร์ อร่อย มากๆค่ะเพื่อนๆ
But this peak of success led to a dark chapter in the history of North Wales,
sea salt เราจะใช้ sea salt นะคะ
and in part to the slate industry's demise.
เกลือค่ะ เกลือทะเล
Lord Penrhyn refused to improve his workers' pay and conditions. The result was the longest industrial dispute in British history and deep divisions in the local community.
กะเอานะคะ เพื่อนๆ เราจะมาชิมรสกันทีหลัง
Thing they wanted to know was
กะเอานะคะเพื่อนๆ
who was your grandfather,
เกลือค่ะเกลือ
in case your grandfather had broken strike.
ใส่ลงไปค่ะ
Really?
The first thing they wanted to know.
So that's 50
ไปก็จะเป็น
Yes,
years, roughly, after the strike.
yes.
It was that strong still.
It was still that strong.
To this day, there are still many in Tregarth and in neighbouring villages
น้ำส้มสายชูนะคะ
who won't set foot in the home of Lord Penrhyn.
กะเอา จ้า
It's time for me to pick up the lost line heading out of Bangor that once hugged the Welsh coastline.
ไม่มี สูตรตายตัวนะคะ ชิม รสเอาว่าเราชอบรสไหนเราก็ชอบกินของดอง
Line. The reality was not quite so plastic,
ก็พอ
and the glorious link to the Isle of Anglesey was saved.
ให้ น้ำตาลและเกลือ ละลาย เข้ากันดีนะคะ
It might be a wet day here in North Wales, but nothing can dampen my <laughs> spirits when I'm faced with this, the Britannia.
แล้วเราก็ชิมรส ค่ะเพื่อนๆ แซ่บมากค่ะ เพื่อนๆแซ่บ
How long's the castle been here?
มาก แล้วเราก็ปิดไฟกันเลยนะคะ พอน้ำ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นนะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้น้ำเย็น
ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เทน้ำใส่ใน นี่นะคะน้ำดองแอปเปิลแล้วนะคะ มันเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เอาแอปเปิลลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็จะผ่าเลยนะคะ เพราะว่าเราล้างแอปเปิลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการผ่า นี่นะคะ อะไรมาลองนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเทน้ำใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเปิลเราจะไม่ดำค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ แล้วก็เอาลงในน้ำเลย น้ำที่เราต้มแล้วนะคะ น้ำที่เรา ทำการดองแอปเปิลนี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แอปเปิลเราก็จะไม่ดำนะคะ เราใส่ในน้ำ ที่เราทำมาแล้ว นะคะก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะทำเอาพลาสติกนะคะ เอาพลาสติกใส่ใน เอาน้ำดองแล้วนะคะ ใส่ในพลาสติกเพื่อที่จะดัน ให้แอปเปิลเรานะคะ ลงไปให้ท่วมกับน้ำนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะทำการปิดฝา ปิดให้แน่นเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า 5 วันหรือ 1 อาทิตย์ แอปเปิลเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ เพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะแอปเปิลดองของเรา นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะคะแอปเปิลดอง ได้5 วันแล้วค่ะเพื่อนๆ หอมมาก
กรอบอร่อยมากค่ะทุกๆคน แอปเปิลดองครั้งแรกในชีวิต <laughs> แซ่บจ้ะแซ่บอีหลี โคบแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบส่ำนี้กันได้จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย